ตอนนี้เราก็ถือโอกาสจะไปดูที่สถานการณ์ที่ว่าเด็กจมน้ำ จากวันนี้ก็คือ 7 วันมาแล้วนะครับถือโอกาสไปดูนะครับเพราะว่าที่เรามาเนี่ยมันไม่มี
Atas timur dah.
นะครับ
Selamat, selamat.
เรา ไปให้กำลังใจชาวบ้าน
27, 4 dia jual 10 orang. Turun di Tok ni 70 orang. Pada Pantai Timur 47 masa saya duit di lalu lalu.
นี่จะพาไปดูว่า
Itulah itu anak bapa
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง มัน
Dengan
คลองนะครับ
Tok Gahau mati. Mati COVID, mati COVID.
ตอนนี้ก็ประธานคณะกรรมการอิสลามก็ นะครับ
Ni duk atas timur ni mari.
ไปให้กำลังใจ
Semangat kepada
พ่อแม่ เด็กที่เสียชีวิตนะฮะ
Duk kali, duk
เข้าไปเดินเข้าไปที่คลองฮะ
Ya.
สถานการณ์ที่เรามาวันนี้นะครับ
Tak kira waktu dah, boleh nak
ให้กำลังใจชาวบ้าน
Ya.
นี่ชาวบ้านที่มาล้อม ให้กำลังใจนะฮะ ไปดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ ว่าเด็กจมน้ำวันนี้ก็ 7 วัน
Mana orang tua ya?
ยังหาไม่เจอเลยนะครับ ยังหาไม่เจอ
Ni. Ni orang tua. Masya-Allah. Sabar dah nak kena Tuhan takdir Tuhan benda kata dah.
Kita tagi apa doa wi
Kena redha di atas gapo Tuhan takdir, insya-Allah. Akan tak berapa dia akan jumpa insya-Allah. Tapi untuk nah, ayah muda lagi.
Terima kasih, terima kasih.
Tak apa, tak apa.
Kita bapa gi doa sikit dia no, tunggu kita le cari kita. Wi temu dengan
นี่นะครับสถานที่ว่าเด็กจมน้ำนะครับเนี่ย
Kita akak
ผมพาไปดูด้านหลังครับเนี่ย วันนี้ก็ประธานคณะกรรมการอิสลามปัตตานีบาบอแม่ก็ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกิดเหตุ ซึ่งประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีก็กำลังขอดุอา นะครับกำลังขอดุอาให้พบศพเร็วๆนะครับนี่นะกำลังใจ พ่อแม่เด็กนะครับอันนี้ เพราะทุกคนอยู่ในความหดหู่นะครับสลดใจมากนะครับเนี่ย ของที่เราอยู่เนี่ยครับ ด้านหลังผมสังเกตดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังขอดุอาอยู่นะครับอินชาอัลลอฮ์ ได้พบ ได้ เร็วๆนี้ก็ได้พบครับ อินชาอัลลอฮ์ แล้วว่าที่เด็กจมน้ำก็อยู่ตรงนี้ที่ผมเห็นไหมผมถ่ายไว้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเด็กจมน้ำอยู่ไม่ไกลจากฝั่งนะครับ แต่ว่าเหตุมันจะเกิดมันนะครับ มันไม่บอกนะครับ เนี่ยว่าเด็กก็อยู่เด็กเป็นเด็กพื้นที่นะครับเนี่ย ครับ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็กำลังหาต่อไปเรื่อยๆนะครับอินชาอัลลอฮ์อีกไม่นานก็จะพบครับศพเด็กที่ว่าจมน้ำที่ว่าหาหลายวันยังไม่เจอนะครับเนี่ยชาวบ้านก็มาให้กำลังใจเยอะแยะไปหมดนะครับ เนี่ยมากมายนะทุกคนก็มาให้กำลังใจนะครับทำไงได้ครับ นี่นะครับ เราก็ขอเป็นกำลังใจครับที่มาวันนี้นะครับ ด้านหลังผมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กำลังหาอยู่นะครับ มีเรือที่มาหาเด็ก สังเกตดูครับเนี่ยเรือที่กำลังหาเด็กตั้งแต่6-7 วันนะกับ7 วันกับวันนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยตอนนี้เห็นไหมครับเนี่ยก็ทุ่มเทกำลังใจครับ ฝากไว้นะครับ
แล้วก็สรุปงานแล้วก็แยกย้าย
นี่จะเป็นชุดเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาเด็กที่จมน้ำครับ แต่ก็ยังไม่เจอเพราะวันนี้ก็มา7 วันนะครับ7 วันมาแล้ว
เด็กกูอยู่กับบาบอมึงคนนึง
ให้ไปเพราะบาบออะไร
เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาทำงานเต็มที่นะครับ
ไปยังนี่ไปยัง